ฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ลูกปลานะคะจะมาบอกเคล็ดลับค่ะ ก่อนที่จะออกจากบ้านทุกครั้งนะคะ ลูกปลาใช้อะไรนะคะ ลูกปลานะคะเป็นคนที่กลัวนะคะ ในการเกิดฝ้ากระจุดด่างดำมากๆเลยนะคะ เพราะว่าแดดประเทศไทยนะคะ แดดแรงมากๆทั้ง UVA UVB นะคะพร้อมที่ทำให้ผิวหน้าเรานะคะ เกิดฝ้ากระจุดด่างดำค่ะ แล้ววันนี้นะคะ ลูกปลาก็เลยจะมาใช้เจ้าตัวนี้เลยค่ะ นั่นก็คือนี่เลยนะคะ นี่เลยค่ะทุกคนนั่นก็คือ S'tar Sunscreen Brightening นะคะ ตัวนี้นะคะเขาเป็นกันแดดที่ผสมรองพื้นด้วยนะคะ แต่ไม่หนักหน้าเลยค่ะทุกคนตัวนี้นะคะ ให้ลุคปกปิดดีมากแต่ดูเป็นผิวนะคะ และที่สำคัญนะคะ กันน้ำกันเหงื่อควบคุมความมันด้วยล่ะค่ะทุกคนบอกเลยว่าตัวนี้นะคะ มีค่า SPF สูงถึง 60 PA บวกบวกบวกเลยล่ะค่ะทุกคนตัวนี้นะคะอ่ะภายในนะคะก็จะเป็นกระปุกแบบนี้เลยค่ะทุกคน ตัวนี้นะคะบอกได้เลยว่าเนื้อของเขานะคะ จะเป็นเนื้อมูสนะคะ แล้วก็มีสีเบจนะคะ เวลาใช้นะคะก็จะปรับสภาพผิวเราให้ขาวกระจ่างใสขึ้น เข้ากับทุกสภาพผิวเลยล่ะค่ะ บอกเลยว่าใช้ตัวนี้นะคะ ไม่อุดตันเป็นสิวด้วยนะคะ บอกเลยว่าใช้แล้วก็ไม่อุดตันเลยล่ะค่ะ ผิวได้หายใจได้ด้วยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ ลูกปลานะคะก็จะมาใช้ให้ดูกันด้วยนะคะ ไปดูกันเลย
นี่นะคะทุกคนมากันหน้าสดแบบนี้เลยนะคะ แล้วเราก็จะมาลงด้วยเจ้ากันแดด S'tar Sunscreen Brightening ตัวนี้กันเลยนะคะ packaging คือหรูหรามากๆเลยค่ะทุกคนนี่นะคะ ลูกปลานะคะก็จะลงให้ดูครึ่งหน้าเลยนะคะ ว่าใช้แล้วนี่นะคะ ผิวเราก็จะขาวกระจ่างใสขึ้นนะคะ และที่สำคัญเกลี่ยง่ายมากๆ ปกปิดและที่สำคัญกันน้ำกันเหงื่อมากๆเลยล่ะค่ะ เห็นไหมคะว่าผิวหน้าขาวกระจ่างใสมากๆเลย นี่นะคะ ข้างที่ใช้ก็จะดู brightening แบบนี้เลยนะคะ เรามาลงกันอีกข้างเลยค่ะ เราอย่าให้หน้าเรานะคะ สว่างข้างเดียวนะคะ นี่ค่ะ ลูกปลาก็ลงอีกข้างหนึ่งเลยนะคะ บอกเลยว่าตัวนี้ไม่ต้องลงแป้งทับได้เลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้นี่นะคะ คุมมันมากๆเลยล่ะค่ะทุกคน นี่ละค่ะ
ไปดูมาแล้วเห็นไหมคะว่าผิวขาวกระจ่างใสและที่สำคัญนะคะ บอกเลยว่าไม่ต้องลงแป้งเลยค่ะ แค่กันแดดตัวนี้ตัวเดียวคืออยู่เลยนะคะ ทุกคนปกปิดดีมากๆเลยนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถสั่งซื้อได้เลยนะคะ บอกได้เลยว่าตัวนี้ดีมากๆเลยนะคะ S'tar Sunscreen Brightening ตัวนี้เลยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย